ก็เอาอันเก่านะเด้ไปลงนะ
มันน้อยไม่ครบแปด นี่มาดูเห็ดละโงกนะจ๊ะ นี่
เอาไปทั้งคุณเลย
เห็นไหม
ไทย
เห็ดละโงกค่ะ อันนี้แม่น้อยอยู่บ้านอำเภอศรีบุญเรืองแล้วเด้อนี่จังหวัดหนองบัวลำพู อยู่บ้านนอกแล้วเด้ออยู่ศรีบุญเรือง นี่ กำลังล้างเห็ด ไว้กินพรุ่งนี้ แต่วันนี้อิ่มแล้ว กินแกงกินอิ่มแล้ว อันนี้ล้างไว้กินมื้ออื่น อืม วันนี้แกงกินอยู่บ้านงานแล้ว นี่เขาเก็บเห็ดอันนี้เป็นหมู่เนี่ย
เห็ดผึ้ง
เนี่ย เขาเห็ดเนี่ย เนี่ย
เออ
เนี่ยอังเสียนี่เห็นไหมนี่ อืม อยู่เมืองอุบลพวกเขาจะไปเก็บโอ้ยดูสิ น่าอ่อนซอนไหมมาเด้อมาเด้อแกงเห็ดละโงก เห็ดละโงกเห็ดตะไคร้
ลูกล้างไปบ่หน่อย
อืม
ที่แหลมนี้ยังเรียนมากกว่า
เดี๋ยวชีดูสิ เห็ดละโงกเห็ดละโงก อืม เพิ่งได้นาทีเดียว หนูเป็นอะไรหนูหอบผ้าตามใคร ฮะ
ไหนไหนไหนมามามา
หนูจะหอบผ้าตามใครเนาะ
ถ้าไม่พ่อไหนลูกนอนเลยเด้อ
น้องพิมพ์ไม่นอนกับแม่เหรอแม่จะนอนข้างล่างพ่อกับ
ข้างล่างเลยมันมันเฉยมันเฉย
พ่อกับเรียนพิมพ์จะไปนอนข้างบนใช่ไหม
ยายน่ะนอนก็ได้
สาย
ให้เขานอนเถอะไม่เป็นไรซิด ให้มันนอน
น้องพิมพ์มันจะนอนข้างล่างเรียนพิมพ์กับพ่อจะขึ้นไปนอนข้างบน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอานี่ไว้ข้างล่างก่อนนะเดี๋ยวเราไปส่งพี่เรียนพิมพ์กับพ่อโอเค
โอ้โหอันนี้ก็ยากแต่กับรถโทรศัพท์เนาะ
เออ
สุดยอดเลยหลาน
ใช่
เดี๋ยว
เออ เอาอะไรไปปูล่ะ
นี่เด้มอนเม้นเอาไปแล้วบ่
พี่มีหมอแล้วเหรอ
มีแล้วเอาเอาไว้นะพ่อ
มามาไปไปส่งพ่อไป ไปไปส่งพ่อเราเรานอนข้างล่าง
เอาคนคนคนนะ
แม่ใส่แว่นตาก่อน มามา
เอาเห็นหุ้งขึ้นบนบ้านบ่ล่ะ
เปิดไฟอยู่
อ่า บ๊ายบาย บ๊ายบาย จะกินกาแฟ
ในรอบสิบปี
ขึ้น
ทำความสะอาด
ขึ้นบนบ้านมันบ่หนุ่ย
แอร์มันเป็นไหมล่ะ
นี่มานอนบ้าน น้องสาวนี่ อันนี้คือบ้านน้องสาวนะคะ บ้านน้องสาวแม่น้อยค่ะ นี่บ้านน้องนะคะ บ้านน้องสาว บ้านน้อง โอเคค่ะ แม่น้อยก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ โอเคนะคะ อันนี้แม่น้อยอยู่อำเภอศรีบุญเรืองแล้วเด้อ จังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้คืนนี้นอนอยู่บ้านน้องสาวค่ะ เสร็จงานแล้วค่อยจะกลับอุดรธานีนะจ๊ะ โอเคค่ะ แม่น้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ